หนุ่มสาวทั่วไปที่กำลังแสวงหาวิธีหารายได้ใหม่ๆ วันนี้เรามาดูหนทางนั้นกัน ยกตัวอย่างงานออนไลน์พาร์ทไทม์ คุณจะแตกต่างจากพนักงานบริษัททั่วไป ไม่ต้องเข้างานตรงเวลา ไม่มีเจ้านาย ไม่ต้องรอสิ้นเดือน และผมเชื่อว่าทุกคนอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุด คุณอาจจะยังไม่เชื่อ แต่ตอนนี้ ผมจะแสดงให้คุณดูเอง ก่อนหน้านี้พี่ชายคนนี้เป็นคนว่างงาน แต่หลังจากที่ร่วมงานกับผมเพียง 2-3 ชั่วโมงต่อวัน จากเพียงแค่รายได้เสริม กลับกลายเป็นรายได้หลักทันที ถึงกระนั้นผมก็ต้องขอบคุณบริษัทสปอนเซอร์ต่างๆที่ให้การสนับสนุนกิจการของเรามาตลอด บุคคลตัวอย่างที่ร่วมกับเรามาในระยะเวลาหนึ่ง เริ่มจากน้องพิสิทธิ์สินคนเก่ง ที่ทำงานกับเราในระยะเวลา1 เดือน จนคุณพ่อคุณแม่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีและไม่ส่งผลต่อการเรียน พี่ชายคนนี้เคยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อน หลังจากที่ได้ร่วมงานกับเรา ก็สามารถสร้างตัวจนเลี้ยงพ่อและแม่ได้อย่างสบาย เธอคนนี้พลิกตัวเองจากแม่บ้าน กลับกลายมาเป็นเสาหลักของบ้านแทน นักศึกษาคนนี้ไม่ต้องรบกวนพ่อแม่อีกต่อไป สิ่งสุดท้ายสำหรับคุณ ติดต่อโดยทางอินเทอร์เน็ตหรือเบอร์โทรนี้นะครับ